รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ เราจะพาเพื่อนๆ
ไปชมภาพบรรยากาศกันนะคะ
เชิญค่ะ สำหรับช่วงนี้เราก็ไปรับฟังความรู้สึกของผู้ร่วมบริจาคโลหิตกับเรานะคะ
ดิฉันรู้สึกว่าหลังจากได้ไปโครงการครั้งนี้นะคะ ดีใจมากค่ะ เหมือนกับว่าได้เอาสิ่งเลือดหรือว่าสิ่งที่ไม่ดีออกจากตัว รู้สึกว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่ดี อยากให้มีโครงการแบบนี้อีกเรื่อยๆต่อไปนะคะ
ครับมันเป็นสิ่งที่โอเคครับที่ผมได้มาบริจาคเลือดครั้งนี้เป็นการทำบุญอย่างหนึ่ง และผมว่าในโอกาสนี้ผมอาจจะทำบุญอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับ ผมขอขอบคุณโครงการนี้ให้มากๆเลยครับ ที่ทำให้ผมได้มาทำในสิ่งที่ดีๆอย่างนี้ครับ ขอบคุณครับ
ก็รู้สึกดีใจนะคะที่ได้มีโอกาสบริจาคเลือด แล้วก็เป็นอะไรที่ว่าครั้งหนึ่งในชีวิตอาจจะได้บริจาคไม่กี่ครั้ง เพราะว่าการบริจาคเลือดนี้เขาให้บริจาคประมาณเดือนหนึ่งประมาณละครั้งเดียวอะค่ะ ก็ดีใจมาก แล้วก็เป็นโครงการที่ดีมากที่ว่าได้จัดให้เพื่อนๆหรือน้องๆ หรือคนที่สนใจมาบริจาคเลือดก็เป็นโครงการที่น่าภูมิใจค่ะ น่ายินดีค่ะ
สำหรับความรู้สึกของผมนะครับผมก็ได้ไปทำกลุ่มจิตอาสา การบริจาคเลือดนะครับ ก็รู้สึกดีใจมากนะครับที่ได้ช่วยเหลือ มนุษย์ด้วยกันนะฮะ มีความภาคภูมิใจมากนะครับ เกี่ยวกับโครงการจิตอาสานี้ ก็อยากให้ เพื่อนๆเนี่ยได้ไป ทำโครงการจิตอาสาเยอะๆนะครับ คือการบริจาคเลือดนะครับ ก็ขอบคุณครับ
การเป็นผู้ให้ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญที่มนุษย์คนเราต้องมีนะครับ การเป็นผู้ให้ถือว่าทำให้เรามีจิตใจที่ สุขสบายมีความสุขอะไรนี่ครับ
สำหรับโครงการจิตอาสานะครับ ก็ส่วนนี้ก็เป็นโครงการที่ดีนะครับ สามารถช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะครับ โดยการบริจาคเลือดนะครับ จริงๆแล้วผมก็เป็น ตัวแทนคนหนึ่งครับที่ไม่ได้ไปครับก็รู้สึกเสียดายครับ เพราะว่าติดภารกิจโครงการจิตอาสาของตัวเองเหมือนกันครับ ก็ ส่วนนี้ก็ผมเห็นว่าดีต่อสังคมครับ ช่วยให้คนที่ แบบว่า ต้องการเลือด ที่เสียเลือดไปนะครับ กลับมามีชีวิต ที่ดีอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็โครงการนี้ก็ดีจริง ๆ ครับ
โครงการของน้องๆนี่ผมคิดว่าเป็นโครงการที่ดีมากเลยนะครับ เพราะว่า โครงการบริจาคเลือดนี่เป็นโครงการที่ว่า ช่วยเหลือชีวิตเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน เพราะว่าเพื่อนมนุษย์นี่มีความสำคัญกับการดำรงชีวิตและอาจจะไปช่วยให้กำลังใจแก่คนป่วยที่กำลังจะสูญเสียเลือด เพราะว่าได้กำลังใจกับพวกเราในการให้เลือดเขานะครับ แล้ว สิ่งที่ผมภาคภูมิใจที่สุดคือการเห็นน้องๆมาร่วมกิจกรรมกันอย่างมากโดยไม่ คำนึงถึงความเจ็บปวดของการบริจาคเลือด โดยคำนึงถึงการเป็นผู้ให้เป็นอย่างมากนะครับ ต้องให้ด้วยใจครับถึงจะเหมาะสมนะครับ
สำหรับครั้งนี้
เพื่อนๆที่ไม่ได้มาร่วมบริจาค
ก็เชิญร่วมบริจาคในครั้งต่อไปนะคะ บ๊ายบา
โอ้น้ำนี้มีมนต์เราทุกคนยังจำ ไปคะนึงถึงน้ำไม่สางไม่จาง